ເດີ້ພໍ່ບິກ
ຂອບໃຈຫຍັງ
ຂອບໃຈທີ່ໄດ້ແອ
ໂອ້ ຈະດີໃຈ ດີໃຈແຮງບໍ່ ຈະບໍ່ເຄີຍມີແອ <laughs> ເຄີຍມີແຕ່ຫຍັງ
ເຄີຍມີແຕ່ພັດລົມ
ເຄີຍມີແອ สวัสดีครับ ผมแบกึกึผมแบก <coughs> หล่อเกิน สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบกือ คือตอนนี้ผมเอ่อกำลังพาครอบครัวอีกครอบครัวหนึ่งของผมนะเอ่อมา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 เล่นแตดเฮ้ยมาเล่นตาดนะท่านผู้ชมอืมปกติก็ก็พาอีกครอบครัวหนึ่งไป แต่วันนี้ก็แบบมาอยู่ปากเซไง ผมก็เที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างปากเซกับเวียงจันทน์เพราะว่ามีสองครอบครัวไงเห็นไหมนิต้ากับแม่นิต้ากำลังข้ามไป คือตอนนี้มันเป็นอ่าวันผู้หญิงนะท่านผู้ชม ผมก็บ่ฮู้ว่าอยู่ไทยมันมันมันเป็นคือกันบ่เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นอ่าวันที่แปดเดือนสามมันเป็นอ่าวันแม่ยิงสากลนะของอยู่ลาวผมก็เลยอ่าถือโอกาส ถือโอกาสกับพาพาพาเมียมาเล่นอืมพาเมียมาเล่นเพราะว่ากลัวไม่มีโอกาสไงกลัวจะได้ทัวร์คอนเสิร์ตแล้วก็โสภณาก็กำลังมาแล้วก็หมู่ผมหมู่ผมที่ไม่ได้เห็นกันเศร้ากว่าปีนะท่านผู้ชมตั้งแต่ตอนที่ผมอยู่อ่าสวรรณเขตตอนที่ผม สี่ห้า ปีแต่ตอนนี้ก็แบบมาเจอกันไงก็แบบนัดกันมาเล่นตาดบรรยากาศก็โคตรดีนะท่านผู้ชมตาดอืมตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนะคนก็หลายนะผู้แสกผู้สาวก็แอบตอนนี้ก็อ่าเมาหนึ่งนะท่านผู้ชมเห็นไหมทีมงานพวกผมก็นั่งอยู่นั่นแหละอ่าตอนนี้ก็พานิต้าเลาะเนาะ
ไป
โอ้จะเห็ดยังฮะ
ไป
น้ำเย็นถ่ายให้แน่น้ำเย็นมากเลยนะท่านผู้ชมน้ำมันใสแห้งนะแบบว่าเดี๋ยวอ่าเห็ดทรงผมหล่อๆก่อนเด้อเอ้ยคนหล่อเด้อคนหล่อเด้อมือเดียวอืมเห็นไหมท่านผู้ชมน้ำใสมากเลยนะ
ตาโตกเลย
บรรยากาศก็โอเคอู้จะถ่ายแล้วบ่คลิปเจ้าแล้วแล้วบ่
เนี่ย
ฮะอ่ะคือไปถ่ายให้มันแล้ว
เอ้าบ่ทัน
คือไปถ่ายคลิปถ่ายคอยฮะม่วนบ่นี่
หนาวบ่ตะ
บรรยากาศมันก็โอเคนะท่านผู้ชมอ่ามันเป็นอ่าคนกระหลายแต่ว่าเขาเริ่มเมื่อเมื่อแล้วพอมันค่ำไปเด้ตอนนี้ก็อ่าห้าโมงครึ่งแล้วนะห้าโมงครึ่งแล้ว
แต่เขาอยู่ทักตึก
อุ๊ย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 
เกือบหงายหมาเกือบหงายหมา
โอ้ยตกหั้นนะ
บรรยากาศก็โอเค แต่ว่าผู้สาวเขาเมื่อเบิดแหละเมื่อกี้นี่ว่าสิถ่ายผู้สาวอยู่ แต่ว่าเขาเมื่อเบิด ก็เลยบ่ได้ถ่ายผู้สาว
ชายข่อยนี่
บ่บ่เจ้าผู้เฒ่า
<chuckles>
แม่เขาไม่ได้เป็นข้าว
อืม
ผู้เฒ่าไผอยากถ่ายผู้เฒ่า
แม่เขาเป็นแก่
เอา <chuckles>
ผู้แก่ ผู้แก่
แกมันเป็นยังไง
โอ้ ตุ้ยเนาะเดียวนี่
พอไม่ใช้หอไม่ค่อยแด
กินหลาย
โอ้ไปเฮ็ดหยังมาคือตุ้ยตุ้ย
กินหลาย
โอ้ย กินหลาย
พูนไปถ่ายอยู่หั่นไปถ่ายตูนอันนั้นฮะ
ใช่อยู่ดีแหละ
ถ่ายหยัง เดี๋ยวถ่ายให้นิต้านะนิต้าอยากถ่ายรูปนี่ โอ้นั่งแบบนั่งแบบได้นี่
มาที่ถ่ายหูใหม่ไหม ยายถ่ายให้แม่
โอ้ลีลาการยืนบ่ธรรมดา จะเดี๋ยวก็ตกเดี๋ยวก็ตก
อ่ะมามาแม่ถ่ายให้ มา
เก๊กทาเก๊กทา
เอา งามๆเด้อ
บ่ไปใช่คุณ
เอา
อยู่นี่แหละเดี๋ยวก็ตกฮะ
ไป
เดี๋ยวนั่งอยู่หินตัวนี้ก็ได้ต้า นั่งอยู่หินตัวนี้นี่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 
นี่นี่นี่
นี่งามนี่ถ่ายเอาหอดผู้เลยนี่เอา
ถ้าเปลี่ยนกันถ่ายเนาะ
เออ ผู้แนมเบิ่งผู้สิมาแนมเบิ่งข่อยยัง ลีลา ลีลา
งาม
ที่คอยไทยเหรอแม่
อ่ะ
แล้ว
เออเป็นกระถ่ายรูปนะตอนนี้ท่านผู้ชม
เอา
อยากมา
นับหน่อยติล่ะ นับแน่
หนึ่งสองสาม หนึ่ง
ยีถอยอย่างโอ้ลินทากันนั่งถ่ายคุณ
หนึ่ง หนึ่ง
ได้บ่
เจ้าคอยไทยของพี่
ถ่ายคอย
เอา เอาไป
ไม่ถ่ายข่อยยังวะ
เจ็บต้องรอๆนะ
เห็นทรงรอ
ใช้แว่นบ่หรือว่าใช้แว่น
เออไม่ใช่แบบนี้นะ
นี่ไง
ไม่ใช่แบบ
จะได้ไม่ชิลองกันแหละ ชินั่งถ่ายเนี่ย
ใช่แบบนี้ เรา
โอ้ลีลาการถ่าย ได้บ่
หนึ่งสองสาม
โอ้ หล่อบ่ ใช่ อุบ้า ใช่ โอ้ เห็นบ้าเลยเว้ย ตอนนี้คันลายมากเลยนะท่านผู้ชม
โอ๊ยโถหัน
ก็คิดว่าเจ้าใส่ชุดคือกัน
<chuckles>
ชุดตลาดชุดโล
อืม
สั่มกันหลาย เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตกินเบียร์ก่อนนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะไปถ่ายบรรยากาศอยู่ทางเทิงให้ทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอ่าบักโสพนาเอ้ยอ่าคุณโสพนาถ่ายรูปนะท่านผู้ชมเออจะมาได้ต้า
เวลาคิดจะได้
มาเบิ่งคุณโสพนาถ่ายรูปโอ้เสียวนะท่านผู้ชมเป็นวินไหนเออ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
เสือมันรอที่หนาตู้สี
โอ้
ปลาเข้าไปอยากขึ้นภาพเลยโอ้มึงลงไปเนี่ยบ่มีอะไรติ
ฮะ
น้ำตัวมันคอยไปน่ะเบ้ยทางย่ามมันบ่บ่มีบ่มีโอ้น้ำมันคอยนี่เห็นไหมท่านผู้ชมเออนี่ดีกว่าเสียว
มาใส่หุ่นมันจักเหรอ
เสียว
ใช่เลยวันนี้มาได้ยิ้มยิ้มยิ้มงามเด้อ
ถือกล้องจะเคยอยู่นี่กัน
กล้องกี่ได้เอ้า
โดดแล้วนะโสเพลงสี่แสนแหละเดี๋ยวสลอง
เอาใส่เลยดิ
ยืนเอ็มซีเอามือเลยถือนี่ตอนนี้ก็ถือไก่ เค เอฟ ซี ท่านผู้ชมอ่าบรรยากาศก็งามแห้งนะท่านผู้ชมวันแม่งยิงนะ
ขอบใจเด้อ
ท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาหอดห้องแล้วนะหลังจากไปเล่นตาดมานิต้าดีใจแห้งนะตอนนี้ดีใจยัง
ดีใจได้ได้แอร์
ฮะ
ดีใจได้แอร์
ใส่แอร์
ฮะ
ใส่หันหน้ามาติเลยหันหน้ามาปกติห้องนี้จะไม่มีแอร์นะท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ก็แบบกำลังติดแอร์ใหม่เออปกติก็ใช้แต่พัดลมสองสามหน่วยแต่ที่ลาวมันฮ้อนแฮงไงคือฮ้อนแท้ฮ้อนว่าฮ้อนจนนอนบ่ได้ก็เลยต้องติดแอร์นะท่านผู้ชมอืมติดแอร์ใหม่บ่ขอบใจเขาติดเลย
ขอบใจ
หันมาพี่
ว่าเดี๋ยวเขาไม่ใช่คิวกัน
หันมาอ้าวคลิปนี้ก็ไม่มีอีกอย่างหลายนะท่านผู้ชมก็จะจบไปเพียงสำนี้เจอกันคลิปหน้านะจบด้วยรูปติดแอร์ชิมาขอบใจบ่เลยมาติดเลยมาขอบใจก่อนมาหนึ่ง
ขอบใจเด้อพ่อบิ๊ก
ขอบใจยัง
ขอบใจที่ได้แอร์
โอ้จะดีใจดีใจแห้งบ่จะบ่เคยมีแอร์ <laughs> เคยมีแต่หยัง
เคยมีแต่พัดลม
เคยมีแอร์ <laughs> เคยมีแต่พัดลม แต่แอร์ดีใจเต้นดิบัดนี้ มันเย็นแล้วดิโอ้เย็นแล้วอู้อู้เย็นแฮงดีใจ อู้ อู้ อู้ดีใจแฮง บ้านนอกไม่เคยมีแอร์จากเถื่อ อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ